สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โมจิค่ะ
ชื่อไหนครับ
ทำช่องด้วยกันไหมนะเห็นคุ้นๆในแบบโซเชียลเป็นคนดังอะไรเงี้ย
ไม่ดังเลยแค่สิบสามล้านเกือบสิบสี่ล้าน
นี่ผมคุยกับใครอยู่ครับเนี่ยพี่โมจิกับพี่ไนท์เราสองคนนี่เป็นอะไรกันนะ
เป็นความรัก
เป็นความลับแต่มางาน พับจี ด้วยกันปกติแล้วเขาเนี่ยเป็นคนชอบพาไปที่ไหน
สวนสัตว์
ชอบไปสวนสัตว์ทำไมถึงชอบไปสวนสัตว์
เขาชอบพาไปดูควายอะ ก็บอกว่าควายน่ารักเหมือนหนู
ฮะเขาเหมือนควาย
ครับ
อะไรใหม่
คือในมุมน่ารักอ๋อชอบไปสวนสัตว์กันสองคน
อนาคอนด้าครับ
เฮ้ยแปลกๆแล้วอนาคอนด้านี่แปลกๆแล้วเขาเหมือนอนาคอนด้าไหม
ๆเหมือนกัน
หมายถึงนิสัย
หมายถึงขนาดครับ
อุ้ย
พี่ครับลงลงได้ไหมเนี่ย <laughs> ยอกยอกยอกรู้จักกันมานานยัง
ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
ใครเป็นคนจีบใคร
อุ้ยนี่ก็ต้องหนูดิ
เขาเริ่มจีบเราไงครับ
ขอรีพายมาครับ
คำแรกเลยเรา reply ไปว่าอะไร
ทักครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าผู้ชายอ่ะทักผู้หญิงแบบเนี้ยเขาไม่ตอบกันนะ
เอ้าอันนี้ผู้หญิงทักผู้ชายไงคะ
อ๋อซึ่งเรา
ตอบ
ตอบชัดเจนนะฮะมางานอะไรแบบนี้ด้วยกันบ่อยไหม
ก็ชวนมา
ภาพรวมงานเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ เล่นหมดทุกบูธเลย
เขาจัดใหญ่มาก
ใช่ค่ะ โคตรใหญ่เลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มียาวไปเลยถึงข้างหลัง
ผมชอบเขาว่าโคตรใหญ่เขามากเลยนะโคตรใหญ่
ใหญ่จริง ใหญ่จริง
ใหญ่อะ
งานงานงานโอ้ตายแล้วคลิปนี้ตายแล้วงานเปิดวาร์ปให้หน่อยครับ
งาน พิญญาดานันตาคำมีค่ะ ช่อง ติ๊กต็อก ค่ะ
ชื่อไหนแฟนดาวต๊อกต๊อกครับ
สุดท้ายนะครับฝากงาน PUBG United ด้วยนะใครที่เล่น พับจี ใน พี ซี อะไรเงี้ยควรมาเลยวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับที่สยามพารากอนนะครับชั้น ห้า นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายกันนะครับ